สวัสดีด้วยกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปหาเงิน 3 ตัวที่เราจะมาดูกันดีกว่าใครที่กำลังเล่นอยู่นะทั้งสมบัติมังกรนะที่เราได้ทำการเล่นไปก่อนหน้านี้นะยังไม่ถึง 1 สัปดาห์ แล้วก็แตะ ชนะนะครับก็เราได้อัปเดตไปนะตัวที่3นะครับก็จะเป็นล่าสุดเลยนะ เล่นได้วันเดียวอ่ะทุกคน Candy Ludo นะก็จะเป็นเกมที่เราดาวน์โหลดมาแล้วสามารถถอนได้ทันทีนะวันนี้มาอัปเดตแล้วกันใครที่กำลังจะเล่นนะหรือเล่นอยู่อ่ะโดยไม่รู้ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่า มันถอนได้ไหม ใครที่กำลังเล่นอยู่นะครับสำหรับตรงนี้ก่อนที่ว่าถอนได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับถ้าเรา ไม่สามารถดาวน์โหลดจาก Play Store ได้แล้วอ่ะ ก็ไม่น่าจะสามารถถอนออกมาได้นะทุกคนน้อยมากๆนะที่จะสามารถถอนออกมาได้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับตัวแรกนะครับเป็นสมบัติมังกรนะครับใครที่กำลังเล่นอยู่นะครับหน้าตาตัวเกมนะครับจะเป็นประมาณนี้นะอันนี้หน้าตาตัวเกมนะครับจะเป็นประมาณนี้นะใครที่กำลังเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ Play Store ของเรากันนะสามารถดาวน์โหลดได้อยู่ไหมนะครับสามารถดาวน์โหลดได้อยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับ มีไหมทุกคนไม่มีนะครับแอปที่1เนี่ยของเราบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอปที่1ของเรานะมาดูแอปที่2ของเรานะก็จะเป็นตัวแตะชนะนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับหน้าตาตัวเกมด้านในจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะผมได้ทำการถอดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะสำหรับ1 บาทนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ จะทำการถอนออกมาหรือจะทำการเล่นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าใครที่จะเล่นทีหลังหรือ ไปดูหน่อยนะว่าใน Play Store นี่เราสามารถถอนออกมาได้ไหมนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นแอป1 บาทที่เราดูวิดีโอไป1ครั้งเองนะทุกคน มาดูกันนะครับกดคลิกที่ข้อมูลแอปนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถดาวน์โหลดได้อีกไหมใครที่จะดาวน์โหลดบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอปที่2ของเรานะใครที่จะทำการเล่นนะวันนี้ทยอยอัปเดตให้นะโอ้โหบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาดูแอปที่3ของเรา Candy Ludo นะก็จะเป็นแอปหาเงินเข้า TubeBuddy Wallet 1 บาทเหมือนกันนะครับเราได้ทำคลิปไปประมาณ1วันนะทุกคนวันต่อมาก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่สามารถถอดออกมาได้แล้วหรือไม่สามารถดาวน์โหลดมาได้แล้วนะทุกคนใครที่กำลังเล่นอยู่นะครับคิดว่าเฮ้ยพี่ 1,000 บาทกับ 2,000 บาทนี่ผมจะถอนลองดูนะว่ามันจะได้ไหม ถ้าผมว่ามันแอปบินแล้วผมว่าไม่น่าจะสามารถถอนได้นะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าแอปนี้นี่บินไปแล้วหรือยังนะครับหรือยังสามารถดาวน์โหลดได้ปกติอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับก็ไปเช็คที่รายละเอียดแอปนะครับที่ติดตั้งจาก Play Store ของเรากันนะครับบินเหมือนกันแล้วนะทุกคนบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหหายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่มีลิงก์ให้นะใครที่จะทำการเล่นตรงนี้เดี๋ยวผมจะลบทิ้งเลยนะทุกคนลบทิ้งแล้วนะทุกคน เราก็ จะลบทิ้งนะสำหรับตัวเกมของเรานะ นี่ลบทิ้งไปก่อนนะแอปนี้แอปที่1ของเรานะเดี๋ยวมาดูนะ ก็น่าเล่นอยู่นะทุกคนน่าเล่นอยู่นะ ลบทิ้งไปเลยทุกคนถอนการติดตั้งไปเลยนะ มาดูแอปที่2ของเรานะก็ น่าเล่นอยู่นะแต่ผมก็จะต้อง ถอนการติดตั้งเหมือนกันนะครับ แอปที่3ของเรานะ ก็จะเป็นแอปที่เราสามารถหาเงินได้ทุกเข้า TrueMoney Wallet แรกๆลบทิ้งเหมือนกันนะทุกคน กดลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะครับผมก็ได้ลบทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนไม่มีแอปเล่นแล้วนะทุกคน1 บาทนะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมนะครับก็ลองไปหาดูในช่องได้นะทุกคนแอปเก่าๆนี่ยังสามารถเล่นได้ปกติอยู่ยกเว้นตัวที่ผมอัปเดตไปนั่นเองนะครับใครที่จะทำการเล่นเกม1 บาทนะครับก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันนะว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะทำการเล่นอาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายเพื่อนๆก็ได้นะครับใครที่จะทำการเล่นนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือกำลังเล่นเกมนี้อยู่นะครับไม่น่าคุ้มแล้วไม่น่าจะสามารถถอนออกมาได้แล้วสามารถลบทิ้งได้ทันทีเลยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองนะเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ